สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อตอนนี้เกสรก็มาที่ บ้านต้นโพสีหรือว่าบ้านต้นเพิง เมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตนะทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ทางเฮาบ้านอยู่ มื้อนี้นะนัดกัน ว่าสิไปกินป่าตอนนี้เฮาก็มาฮอดเนื้อบ้านต้นเพิงเลยพี่น้อง น้องๆเฮ็ดพี่เลยอยู่จะเอ <laughs> ป้องกันแดดดีเลย เพื่อนสาวสอนใส่ก็อยู่เคยๆเลยทุกคน นี่แนมไปก็เห็นจักโอ้ หลังผู้ จักอยู่กล้องมันเห็นบ่ มื้อนี้กะสันใส่ก็สิไปกินปลาน้ำกันน้ำนกกระโตงเนี่ยเนาะ แม่นบ่
อืมนั่นนั่นนั่น
โอ้ อันนี้น่ะ
นั่นนั่นนั่น
เพิ่นว่าได้สิบปีสิบเอ็ดปีเลย
นั่น นั่นยืนเนาะ
เยอะกว่าจีย้อนนี่อายุนี่
อืม ใช่อยู่
<laughs> นกกระโตงพอผม โอ้สิบปีสิบเอ็ดปีเกินป้าตัวคิดว่าหากัน ห้าหกเดือนนี่เลย
อืม
จ้าเอ
อายุร้อยปีไปได้เลย
<laughs> แควแหลมก็ด อยานได้
สเลใช่อายุร้อยปีไปได้เนาะ
เออยันเพิ่นบ่เห็นแล้วเพิ่นตอดมือโอเคสบายดีอ้าย
อ้าวสบายดีสบายดี มาแต่เชื่อนี่ ฮะ
<laughs> อันนี้เกกหากะมาแต่บ้านเอ่อมาบ้านต้นเพิงเธอตะบีนวัสิมากินปลาน้องเขาไอโหดแล้วก็อันนี้ก็คือน้องไอโหด
อืมบ่หอยทินผู้ไทย
บ่หอยทินผู้ไทยไอเฮ็ดสอง YouTube เนาะ
นี่แหละ
ฝากซองเด้อไอฝากซองเด้อเด้อ
ปาดมาไกลแท้มาแต่บ้านเลยนี่
เฮามาแต่บ้านนาเด้อ
ปาดมาไกล
ไกลเติบ
เพื่อมากินปลาโดยเฉพาะ
แม่นไอโหดโซนหาเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อแม่ก็เลยแบบ
เออเฮิม
มีโอกาสได้เห็นหลายซองนะ
เฮิมโหดเด้อลงมานี่เด้อทุกลงแล้วเด้อ
ไอโหด
พอเดี๋ยวหามแข้งหามขาทิ่มลงก็ได้พี่น้องได้
ตึกเด้อฟังพุ่นเด้อ บางเรื่องคือกันมาส่งให้น้องอ้ายน่าสิเป็นอ้ายไอโหดนั่นบ่
แม่นได้ไอ้โหด
อ๋อ อันนี้ไอหอยเนาะ
นี่แม่น้องน้องเนาะ
เอ้า
เป็นน้อง
น้องไอโหด
แต่หน้าแก่กว่าอ่ะ
เออ ไอหอยอันนั้นไอโหดน่าคือกันบ่เอ้าเก็บเบิ่งทวิตว่าถามเพิ่นว่าเป็นอันไอ้น้องแบบลูกป้าลูกลุงบ่ซะดอก <laughs> บ่ค่อยคือกัน
อืมตามหลังเดียวออกมานี่แหละ
อืม ซื้อซองอ้ายเพิ่นก็อัน ที่แล้วก็
บ่าวหอยทินผู้ไทย
บ่าวหอยทินผู้ไทยเด้อทุกคนฝากเฮาติดตามให้อ้ายแหน่เด้อนกอยู่เพิ่นพอโหด
กองนับ
อืม <laughs> ฮ้องได้เลยนกนี่ ฮ้องคือไก่หรือว่าทางนั้นก็มีอีนกนะ โอ้คอพันลายตัวนี้นะ มีลาย คล้ายๆคือเต็มเอาเลย ตอนนี้ก็เกมพร้อมเรียบร้อยแล้วจ้ากำลังสิพากันไปหนองบ่เฮาสิไปกินปลาทางพุ่นก็สิเป็นไอ้โหดกับน้องเพิ่นแล้วก็มีพ่อโหดอยู่ทางหลังนำนี่มาแล้วบ่ สามขั้นกับ สันไส้สี่อ้อมาน้ำหลัง
จักเข้ามาโลด เอามาเทงนี่ก็ฮอดขาย
ตอนนี้เฮามาหอดหนองแล้วเนาะพี่น้อง
เฮ้ยมามันกายนี่ก็เห็นมันกายนี่
โอ้ อยู่ในพักอื้อ นี่ผักหอม
เฮ้ยมันยังหามันก็โซ่หา
นี่ของแม่เพิ่นตากแห้งไว้ เอาไว้ว่าน หนองกับบักกว้างๆนึง
บ่มีเนี้ยเจ้าน่ะไปเชิญเมียเจ้าน่ะ เมียเมียอันเจ้าน่ะยั่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะแม่โอ้
อยู่ทางหลังกี้ แม่นมาเลยขอบเขตนี่นะ
โอ
จ้าเอ
้ โอ้อันเจอสะก้อนจะมาเอามีไม้นี่น่ะเนาะ
<laughs> จ้าเอน้องสาว
อืม
มื้อนี้มาลุ้นกันเนาะว่าเราสิได้ปลากินอยู่บ่
แล้วว่าเว้า รถนี่ก็รู้แล้วเฮ้อเพิ่นว่า
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งหนองนี่นะ
ชิลงหนอง
ส่งสิมีปลาหลายอยู่แต่มันกว้าง
ถ้าชิลงหนองเขาเบิ่ง
สิลงหนองสิหางมปลาบ่
โอ้ยมันจะเกิดปีได้จ้าดอกมันก็มีจ้า
ลงหางมหอย
งมหอยเนาะพอได้งมปลานี่คือสิบ่รอดเนาะ
เออคือห้องการมาว่าเราเมื่อ
เราก็ได้ติบข้าวมานำ
มาติดต่อมาค่อยไป
ติบข้าวเยอะได้เลย สามติ๊บปักเยอะมีแต่ติ๊บเยอะๆในทางหลังกี้
มาเมื่อปีกินนี่ก็บ่กอกเนาะ
ไง
ในก็บ่อยู่
มากินมื้อนี้มีไอ้โหด
มาเต็มติ๊บ
แม่ แม่โหดพ่อโหดแต่คนทั้งหมดห้าหกคนเจ็ดคนเนาะสันใส่มานำหลัง
ได้ลูกประเทศลำโพงนี่
ร้อนจังมากๆเลยพอดี
อ่ะอ่ะ
พอดีเลยกินข้าวเที่ยงคนเลย มีกอหวายนำ หวายขมๆแต่เพิ่นจูดล่ะ
มามา
ตัวนี้ก็กินได้อยู่ ฟันแล้วก็ เลาะกิน ขนมฝาบักเยิน
อ้าวล้ม
อ่าอันนี้ดอกอะไร
ดอกกระแดงที่มาถ่ายตั้งที่ง่ายกันเนาะ ดูนี่มาถ่าย
อ๋อนี่ดิ เด้หนอง บักเยอะนึงทุกคน
นกกระโตงเอามาเพิ่นปล่อยนี่ เอาแต่ตอดทั้งตอดดีดอก
เป็นตะมีหอยเนี่ยกับกุ้งนี่บนนั่งกินข้าวของเฮาอยู่ห่มไหม
มันก็แดดมานี่นี่
ผู้บ่าวน้อยป่ะเนาะสิลงหนองนี่เนาะ
ต้องน้องบ่ต้องลอยน้ำบ่
ลงหนองบ่รู้ว่า
อือ
เอ็ดพอดี
พี่เจ้ายืนอยู่พี่เอายืนอยู่พี่ก็ปิดปิดเอากล้อง
อุ้ย
นี่เขาเห็นดอกไม้
งามเลย งามดอกไม้ในดอกพอไหม
ดอกกระแดง
ดอกกระแดง งามอีหลีเนาะ อันนี้มันห้าวแล้วตัวนี้ค่ะ มันเป็นไม้ก็มี บรรยากาศดีๆ เสียทีแต่ฮ้อนไปหน่อยนึงท่านเป็นย่ำแรงๆนี่ผู้ดีคักเลย
เกมแล้วบัดนี้นะเกมจะลงน้อง
ทางนี้ก็ได้แห่มาแล้วเนาะ กำลังสิกะเกมลงหนอง แห่กับหม้อโอ้
ไปเจ้าได้ลงได้
ค่อยลงก็ได้
เอาแห่เป็นอยู่หรอวะ
นางท่าเด้อสิ <laughs> เดี๋ยวสิว่าแห่หาปลาสู้กิน
เออคอยจะเป็นคนเก็บเจ้าคอย
<laughs>
มองกับสองดาง
โอ้ยมองกะหลาย แห่กะสองมองกะสอง
ใส่หม้อเลยนะ
โอ้ยไปยังจ้ะ
ตัวนี้มันคือเป็น
ตัวนี้แหละติดป่าดีแล้ว
โอ้ อันนี้บอติดปลาดีนะ
อืม
โย่
ทางนี้กำลังลงหนองแล้วจ้า พอโหดกับไอ้หอยลง โอ้ยผู้บ่าวน้อยอาบน้ำแล้ว
ไหนเป็นเวลานี่ไหนโตด้วย
พวกไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้เพิ่นก็ลงอัน ลงเซอร์มองกับตึกแห่พวกน้องคนเกสิมาหาไม้ไปดังไฟทาไว้เอ็ดกินน้ำเทงนี่ นี่ อันนี้เอาได้ปะ เก็บเอาไม้แถวอัน เข้มหนองนี่เนาะจ้ะ ป้าถือปลาอะไรอุ้ยปลาตัวใหญ่นะพ่อ ปลาพี่เลิศนะ
ปากเกล็ดแรก บ่ใหญ่ปานใด
โอ้ยยืดแล้วเขาเบิ่งซื้อ อยู่หนองตัวสองสามนิ้วหนึ่ง
บ่ใหญ่ปานใด
เอ้ยบินขนาด มาแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ โอ้ นี่ได้แล้วปลาเก็ดแรก ตัวทำอีทเลย อ่ะถืออีกแล้วตัวที่สอง หลายจบดีสทุกคนในฝ่ายนี้นะ
แต่ทุเรศทุลังจำเลย
ต่อไปคือขั้นตอนการคว้างแห
มีถนัดของ มีถนัดของแห่แบบนี้ใช่
<laughs> ยังเป็นเลขแปดได้หอย ตีดอะไรสี่ห้าตัวผมเมื่อกี้นะ จ้ำจ้ำจ้ำอยู่ หนึ่งสอง สามโอ้
จะได้กินอยู่
<laughs> ถ้าลุ้นน้ำเพลินก่อน ลุ้นเบิ่งก่อน
มีดื้อ
ปลาลอยไปเร็วโพดเนาะ อยู่มองไอ้ติดเลยได้ เห็นหลายตัวเติบ
โอ้ยโมเทงกินนี่ไปบ่หาในเทงอึดว่าจงน่ะ
นี่ทุกคนเกซิมาอันดังไฟท้ายอ้ายเพิ่นที่ลงหนองก่อนเนาะ ไม้ก็บักหลายๆหนึ่งได้อยู่แถวป่านี่นะ อ้า ลมแห้งโพด
นี่นี่นี่ต่อยเสร็จ ตีท่อนะพี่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  พี่ อืม ก็เอาไม้ตึง เออไม้ค่ะ มันคิดเพิ่มแน่เลย
ได้ไหมเอาไฟมา
อืม ติดโอ้ยเป็นท่านนี่เจอ ช้างปีมาแล้วป่า
นี่ก็มีได้อึดเนาะอยู่นะ ถามว่านะทาแป้งบ่ ทามาสคาร่า
ถ่ายตอนเฮ็ดกินนี่ก็ได้
อันนี้ป้าป้าไม่เหรอ
แม่นบ่
จังไหน เบิ่งฮะ
มองน้อยถือแต่น้อย
ไปหนองนั่นนะเฮาป่าตัวดงๆนั่นแหละคักแล้วตัวนั้นสิ อืมเอาตายหุบก็ได้ กินนี่กินนี่
ขอกินน้ำนี่บ่เดียว ปะซองให้ได้แต่ละคนวันนี้เขาไปใช่
ชื่อบ่ไทย
ชัดเจนสบายดีชัดเจน
ยังบ่มีนะคะ
สบายดีทุกคน
อุ้ยเห็นสันไส้ค่ะกับว่าห่อ
มื้อนี้เป็นเริ่มมานี่
สบายดีทุกคนวันนี้บ่ได้ลงแล้วมื้อนี้เสีย
มื้อนี้สันไส้ลงบ่
ไม่ได้ลงน้องครับ
บ่ได้ลง บ่ได้เอาสุดลงสบายแน่
บ่ได้เอาสูตรมา ถ้าเป็นแม่โคเอาเนาะได้เฮาเนาะ
ถ้าเป็นแม่ครัวเอาทุกคนเธอผู้ชายลง
จะว่าปิ้งกับมันก้อยบ่หรือเอ็นอะไรถ้าเบิ่งนำกัน
อาหาร อาหาร นะ ยินเอาสิ
จ้าเอกับสาวยูทูบเบอร์ไอ้ผู้นึง
สบายดีทุกคน
โมเดลแหละนั่นน่ะ
ซื้อซองนะเลยเฮ้ย
ซื้อซองเจน้อยสาวผู้ไทย ฝากติดตามด้วย
ไป
พี่ว่า
ทุกคน
ไปซอง
นะเอ้ยนี่ทิมนะเบิ่งเบิ่ง
นี่ ยังบ่ทันได้ผ่านทุกคน
ยังหลายบ่เฮ้ยยังสิเหลือมันนะ
ยังชั่วโมง
ยังชั่วโมงได้เท่าไหร่เลย
ยังประมาณสี่ร้อยนี่ก็ผ่านแล้วแต่ก็ยังโดน
ประมาณสี่ร้อย อืม ป้าอันเฮาติดตามเฮ้ยเด้อทุกคน
พ่อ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 
ฝากติดตามไปเด้อ
สองโมงเก๋ ซื้อเจ็ดน้อยสาวผู้ไทยเลยนะเฮ้ย
แม่นเจน้อยสาวผู้ไทยตัวไทย
เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปแน่ เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เลยเนาะแถวบ้านเฮา
แม่น
เฮ็ดหลาย
มันเฮ้
ปลูกมันพร้อม
นี่ลงนำได้บัดนี้พอบ่มาแล้ว
คนทางนี้สิเลยป่า
เอ็มเพิ่น
หางลงมานี่เด้อ
เอ็มเพิ่นมาเจ้าเนี่ย
โอ้
เอาไปปิ้งมานี่ล้างเอาเด้อ
ปลาคอ นั่นน่ะหาก็ได้สำนี้คนนั้นยังไม่ได้หลายยังไม่ได้พอกิน
พุ่นลงไปติดปลา
อืมนั่นค่อย
อ้ายเพิ่นก็
ม่วงก่อน
นี่นี่นี่ผู้นี้จะลงนะค่อยนี่นะ
ยังลงอยู่ฝั่งผู้
ค่อยกระเปะแล้วค่อยจะลงไปอ่าน
ไปเบิ่งก่อน
เด้ออย่าลงนะไม่เด้อ
โอ้ใส่แก้คืงเลยสิเอ็ดพอดี ทางผีแก้เคืองแล้วสตัวหนองมาเนาะ
มือแหอันดับหนึ่งของบ้านต้นเพิง
โอ้มือแห่อันดับหนึ่งเลยว่าสิได้กินน้ำป่าเอ้ยสิได้กินป่าน้ำสาวสันไส้นี่แหละเนาะ กำลังสิวานแห่
จักหวานได้หรือบ่บ่ได้หวาน
จากซอได้คือเหงาแท้เนาะ
ร้อน
ใส่ตรงต่อหลายๆเลย
หวานนั่นเลย แหน่ยาวกับคนแล้ว
ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ออกมากิน
ครบเลยหลาย
ใส่สู้สู้ โอ้ งามเลย
ไปแม่ไปแม่ขึ้นแม่
ไม่ได้ลงหนองแต่หึงนะ ไอ้หอยมางมมางม
งมเห็ดเถอะ
ค่อยว่าซะมัน
แก้ขึ้นมาโลด
มันห้องไหม
ฟองละ
ห้องแล้ว
เอา
ได้แต่ไหมได้แต่ห้องไหม อันนี้แหละเพิ่นว่าปีไงขนาดเพิ่นว่าปีไงอันนี้ มีหยำก็ต้องมีนะเลยเนาะ
ฉันมาจับได้ซะ
ให้เลย
เออเกี่ยวเออก็ได้
ให้ให้
ให้
ไม่ได้ลงคลิปแต่หึงเลยเฮานะ
ให้แบบตะไคร้นะสักที มึงอายเฮ็ดพี่เลยเด้ ฮะ โมนบ่ลูกโมนบ่ ระวังตัวป่อเด้อ ขึ้นมาเลยแดดได้นะ ลิ้นพอแล้วบ่
ถ่ายไปนะ ติ๊กต็อกมา
อุ้ยพี่เลอติดหน้าน่ะ ทาแป้งบ่
สมมุติมายูทูบ
ฮะ ปิ่งติดหน้าน่ะ แมนบ่บ่ย่านบ่ล่ะ
ป๋า
ป๋าสาวๆกำลังจุไฟนะ ควันคักควันนี้เลย
เอ้ยคือว่าเขาบอกในมีโกกมาก็ออกมาอยู่แค่ แค่ผู้ชายอยู่บ่เลย
นี่ทุกคน ปลาที่เราได้มานี่ก็ประสิประมาณนี้ แล้วสิเฮ็ดเมนูปิ้งกับ
เที่ยวกบกระแทนบอก
ต้มกิน
ขี่รถไต่ไปได้บ่ค่อยไผ
ปิ้งปลาเด้อบัดนี้เด้อ
ปิงเอาบ่
ปิ้งเอาปิ้งกับต้มเอา
นั่นไปไงแล้วไปไงแล้ว
ว้ายปลากิแลบแต่วันนี้นะ
โอ้โห
แม่นบ่ โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ ไม่ได้เด้ เอาเนื้อนี่นะเอาว่าแม่ตอนนี้นะ เอาได้ลองเอาน้ำแน่นี่เขายันมันตาย ฮะ เขายันมันตาย อ้าวที่เราว่าจะมาตีดในตัวบางอย่างนี่มัน มันดองเกี้ยวไปเกี้ยวมาเมื่อกี้นี่นะ อิ่มเลยตัวนี้อ๋อตัว คักอะไร เอาเนาะเด้อบัดนี้นะ ติดมาฟังคุณเนอะโอ้ ป้าป้าระวัง ระวังปลาดีนะตัวนี้ก็ติดอีกแล้วโอ้ยใหญ่นะ ไปแล้ว ติดแล้วไปแล้วเฮ้ยเอาบ่ทัน โจกนะเป็นพี่น้ามาแน่ โอ้ ใหญ่กว่าน้าไป ไปแล้ว โอ้ ปลาขาวสลานอยู่
เดี๋ยวพอกินเลยเนี่ย
อืม กินหมดบ้านนี่นี่นะ
กว่าเดือนสองเมื่อไป
ปลาพอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้ว
เพราะว่ากินหมดบ้านแล้วนี่นะ
เนี่ยตรงนั้นตะนี่น่ะรอด
สะอ่อนเด้
ปลาน้องโพดเลยเลยนะ
ปลา
ปลาหนองโหด สมกับเล่าเอา
อืมตั้งหลายรีพอ
กันพอเอาด่างลงก็ไม่ได้เห็นปลาใหญ่ทุกคนเลย
เฮาก็ได้ตัวหนึงอยู่พุ่นน่ะตัวเยอะซำนี้แหละ
มันมันรีด่าง
ได้คนยัดอันนี้
ปลา
ตัวนี้นะ
โมเมนต์ตัวนี้
อืมเยอะอีหลีโลอันนี้ป่าพี่โลพอนี่นะ
ปลาสวาย
อ๋อ
ปลาสวาย บางคนก็เอิ้นปลานังเนาะ
ปลาหนัง
อืม
บิ๊กสองตัวนี่
จะได้
ตัวไปสวายสองตัว
เยอะคักอะไร
มาค่อยแก้มา
อืมสรุสลานอยู่
แก้บ่
มือล่ะ
แก่บาทหนึ่งทุกคน
มาค่อยแก้ก็พอวันนี้ทาง
หลายอะไรได้
เลยเลยเลยขึ้นทางนั้นเลยวันนี้เนาะปลาสวายก็มี
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้น
อืมตัวตัวอันนี้ตัว
ชิ้นยอด
อันนี้
สองตัวนะปลาสบายไหม
ตัวนี้ใหญ่กว่า
แต่ขมัน อ่ะยิบไปแล้วดูไอ้ไอ้นั่นตัวนั้น
มันสิเยอะกว่านี้บ่พอคันแม่นปลาหลายปีนะ
เออเยอะกว่านี้
อืม คัก
เอาบาดเดียวนี่
ขาวสรุสลานอยู่สะอ่อนได้ทุกคน
พอแล้วมองตัวนั้นมันจะจมแล้ว
บ่โตโมนี่กวาด กลับไปคือละเลิกเอาตัวตัวใหญ่
ขึ้นฟังขึ้นง่ายแน่นอน
เร็วเลยบ่
มีแต่ตัวเยอะๆยกขึ้นในไส้
เอาว่าสุดใหญ่แก่อีบ่
เยอะแยะเลย
แก่อีบ่ผลงานสา
แล้วเขา
เดินใส่แกมาอีกกับมือ
ตัวน้อยแก่ตัวใหญ่ไปจันตัวน้อย
ตัวนี้นะตาย
ตัวน้อยป้อย
ตายละ
เอาหุบไป
อะไรเอ้ย
ไปกิน
หม้อเทงบ่รู้กินอยู่เชียว
ยังตัวนึงตายนี่ปะ
เออค่อยเถอะมึงกินเทง มันมันแตกขึ้นเทิงเลย
ไปเลย มาทุกคน น้องพอโหดอันนี้ มาเบิ่งว่ามันหลายสำเลยหิวกลับจะมีจะได้แล้วนี่นะ ลากมือก่อน ไป ไปเฮ็ดอาหารกิน
ต่อ
คนนี่ก็บ่หอยเป็นคนงามได้แก้ปลาเห็นปลาชื่อเลย
เมื่อกี้นี่บ่ได้แก้
สองคนคนนี้ ได้แก้ได้แก้คนละเป็นพระคนละ
สองคนลูกได้แบบนี้ได้
สองคนลูกคนเลย คนยามเลยอ่าสามตัวที่สองเจ้าสีได้หลูเนาะ ลองเบิ่ง
เอาแก่อีด้อยนะ
โอเคเลย
ป่าบ่ยังบ่
ไปหอยกับเพอ
จะได้ปลาใหญ่
แก้ไปแล้วปลา
เพิ่นอัน
ปล่อยปล่อยอยู่
แกะหอมยังไงก็คือได้มาเต็มนี่นะทุกคน ในเยอะแกะอีแกะเบิ่งไอ้หอมนะ
ปล่อยปลา
อ่า
ส่งนักอยู่ในนี้
ติดตามบ้องเบ้าหอย
นี่ จับอันนี้เอา
ไปดูไปดู
ปลาหลายแห้ง ก็เกมเครื่องเกมของ เมื่อถิงคุณเลยทุกคนเลย เพราะว่าอยู่นี่ผัดโฮมมันกับเมิดละ ตะเวนบ่ายสอง เอาป่ามือท่า อืมกระติบข้าวก็จะรุดแล้ว อุ้ย ไปไปโอ้ย หนักอยู่ หนักอยู่เด้
ตอนนี้เราก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วแล้วเนาะทุกคนแล้วเราก็สิขึ้นมาเฮ็ดกินอยู่เถียงนาต่อเลยบรรยากาศทางเนินนี่เย็นเย็นสบายสดชื่นบรรยากาศดีธรรมชาติก็แบบโอ้ยสดชื่นหัวใจเลยทุกคนเดี๋ยวเกขอตัวไปเฮ็ดกินต่อก่อนเด้อทุกคนเด้อไว้พ้อกันใหม่ อี พี สองเด้อก่อนสิไปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญเป็นกำลังใจให้เกสรโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้าทุกคนเดี๋ยวไปเฮ็ดกินก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายพ้อกันใหม่ อี พี สองจ้า